เดินทางกลับบ้านนะคะ บนถนนลูกรังตรงนี้ก็เป็นทางลึกๆนะคะ พัฒนามาได้ใส่ลูกรังนะคะ แล้วก็จะเป็นประตูสวนจ้ะ กลับจากพื้นที่สวนแล้วนะคะ กลับจากหน้าด้วยค่ะ ก็จะเดินทางกลับบ้านก็จะปิดประตูจ้ะ ล็อกก่อนใส่ประตู ล็อกประตูใส่ก่อนนะจ้า ก็จะทำการเดินทางกลับบ้านจ้ะ เดินทางกลับบ้านนะคะ นกอะไรเยอะสวยจังเลยอ่ะ
ไปแล้วอ่ะ
นกบินสวยมากเลย นกเป็ด นกเป็ด ก็เป็นวิวนะคะ วิวเดินกลับบ้านจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนของน้าเนาะ ลมพายุมาต้นไม้ล้มโค่นระเนระนาดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้างสวนตรงไปกับเป็นทุ่งนาข้าวค่ะ ทางโค้งไปนั้นก็จะปลูกกอไผ่นะคะ เป็นสวนของเราด้านโน้นนะคะ ด้านนี้ก็เป็นของน้าจ้ะ นี่ ด้านโน้นก็เป็นของคุณแม่เรานะคะ ทางลึกไปตรงนู้นเลย ก็จะพาเดินทางกลับบ้านนะคะ โดยการขับมอเตอร์ไซค์นะคะ บรรยากาศเอาสอบปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยมาใส่ข้าวแล้วก็ขนหญ้าแฝกกลับบ้านด้วยนะคะ เพื่อเอาไปทำกระท่อมน้อยๆกันแสงนะคะ จะได้ร่มรื่นนะคะ ก็เป็นบรรยากาศบ้านเรานะคะ ก็จะ